นะฮะอันนี้อะไรเอ่ยศาสนาอิสลามห้ามการข่มขืนกระทำชำเราทาสหญิงหรือเชลยศึกหญิงเนื่องจากการกระทำของผู้ก่อการร้ายมุสลิมไอซิสและการสอนและการสนับสนุนกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรง มีการอธิบายว่าอัลกุรอานมีคำสอนที่อนุมัติให้มุสลิมชายมีสัมพันธ์ทางเพศหรือการทำซินาการผิดประเวณีต่อทาสหญิงหรือเชลยศึกหญิงเอ่อได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มีข่าวไปทั่วโลกว่าผู้ก่อการร้ายมุสลิมไอซิสได้ทำการข่มขืนกระทำชำเราหญิงเชลยศึกในสงครามระหว่างซุนนีมุสลิมและชีอะมุสลิมในประเทศอิรักในขณะนี้เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้โพสต์ไว้เมื่อตอนไหนเนี่ย โอ้เมื่อต้นเดือนนี้เอง
แล้วข่มขืน เอ ไอ ผิดไหมครับ ไม่ได้ไปทำร้ายใคร
เออก็ไม่ไม่น่าผิดนะมันข่มขืนยังไงข่มขืน เอ ไอ ข่มขืนยังไงครับเนี่ยอ๋อมันสองห้าหกเจ็ดเอ้ยสองสองห้าห้าเจ็ดเดี๋ยวนะไอ้ที่มัน <laughs> ผมไม่ได้ดูปีสองห้าเจ็ดนี่มันสิบเอ็ดปีที่แล้วเลยนี่ว่า What the fuck ตั้งแต่สิบเอ็ดปีที่แล้วเลยเหรออัลกุรอานได้อธิบายให้มุสลิมทราบว่าผู้หญิงประเภทใดบ้างที่ผู้ชายมุสลิมสามารถที่จะแต่งงานเอามาเป็นภรรยาได้และผู้หญิงประเภทใดที่ชายมุสลิมไม่อาจจะแต่งงานด้วยได้นอกเหนือไปจากเงื่อนไขในการแต่งงานกับผู้ต่างศรัทธา
ปกติบ่วงก็ไร้ความสามารถแล้วนะ ไร้ความศรัทธาหรือไม่จริง
เออซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งต่างจากเรื่องที่จะกล่าวในกระทู้นี้เพื่อแสดงความเคารพต่อบิดาอัลกุรอานได้บัญญัติไว้สำหรับชายมุสลิมดังนี้และจงอย่าสมรสเอ่อสมรสกับบรรดาหญิงที่บิดาของพวกเจ้าได้สมรสมาแล้วก็คือเมียพ่อ นอกจากนี้ได้ผ่านพ้นมาเท่านั้นเอ่อนอกจากที่ได้ผ่านพ้นมาเท่านั้นแท้จริงมันเป็นสิ่งลามกและน่ารังเกียจยิ่งและเป็นวิถีทางที่ชั่วเอ่อโอเคเพื่อเป็นการให้เกียรติและแสดงความเคารพต่อบิดาพระเจ้าไม่อนุญาตให้บุตรชายมุสลิมแต่งงานกับหรือมีเพศสัมพันธ์กับหญิงผู้เคยเป็นภรรยาของบิดาหลังจากที่บิดาของพวกเขาสิ้นชีวิตไปแล้วตามบัญญัติที่สี่สองสองบัญญัติต่อไปคือบัญญัติที่สี่สองสามซึ่งพระเจ้าได้ทรงกำหนดระดับของหญิงที่มีความสัมพันธ์ในครอบครัวและเครือญาติที่ชายมุสลิมไม่อาจจะแต่งงานด้วยได้ ซึ่งมีข้อกำหนดห้ามไว้ดังนี้ที่ได้ถูกห้ามแก่พวกเจ้านั้นคือมารดาของพวกเจ้าก็คือแม่แล้วก็บุตรีของพวกเจ้าก็คือลูกสาวพี่น้องหญิงของพวกเจ้าพี่น้องหญิงแห่งบิดาของพวกเจ้าก็คือพี่น้องผู้หญิงที่แบบว่าเกิดจากพ่อแม่เดียวกันหรือเกิดจากพ่อเดียวกันและพี่น้องหญิงแห่งมารดาของพวกเจ้าเอ่อก็คือทั้งที่เกิดจากพ่อแม่เดียวกันเกิดจากพ่อเดียวกันคนละแม่หรือเกิดจากแม่เดียวกันคนละพ่อบุตรีของพี่หรือน้องชายของพวกเจ้าก็คือหลานสาวบุตรีของพี่ หรือน้องหญิงของพวกเจ้าก็คือหลานสาวนั่นแหละ หลานสาวจากทั้งพี่ชายพี่สาวน้องชายน้องสาวและมารดาของพวกเจ้าที่ให้นมแก่พวกเจ้าเหอคือเขาแยกระหว่างมารดาของพวกเจ้ากับมารดาของพวกเจ้าที่ให้นมแก่พวกเจ้าก็คือเป็นแม่แท้ๆกับแม่นมว่างั้นเถอะและพี่น้องหญิงของพวกเจ้าเนื่องจากการดื่มนมพี่น้องหญิงของพวกเจ้าเนื่องจากการดื่มนมคือยังไงอ่ะคือเป็นอาจจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันทางสายเลือดเลยแต่ว่าถ้าโตมากับแม่นมคนเดียวกันก็ห้ามเหรอเฮ้ยอันนี้แปลกแฮะถ้าเป็นพี่น้องที่แบบเหมือนแค่สนิทกันแค่สนิทกันตอนเด็กๆเป็นเหมือนพี่น้องแต่ว่าคนละสายเลือดแต่โตมาด้วยแม่นมคนเดียวกันก็ห้ามเหรอมันแปลมั่วครับใช่เหรอแปลมั่วเหรอแล้วถ้าแปลมั่วมันก็ไม่ต้องอ่านต่อแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่รู้อะไรมั่วอะไรจริงบ้างอ่ะถ้างั้นอ่ะถ้าแปลมั่วแล้วจะรู้ได้ไงนี่ว่าอันไหนแบบว่า <laughs> อันไหนจริงไม่จริงมั่วมั่วซั่วแล้วอ่ะ ยาวเกินไปคุยเรื่องสามม้าดีกว่าไหมครับอะไรวะเนี่ย ถูกแล้วเขาห้ามเอาถูกแล้วเหรอไม่ได้แปลมั่วเหรอ และมารดาภรรยาของพวกเจ้าและลูกเลี้ยงของพวกเจ้าแม่เมียก็ห้ามลูกเลี้ยงก็ห้ามเอ่อที่อยู่ในบ้านของพวกเจ้าจากภรรยาของพวกเจ้าที่พวกเจ้าได้สมสู่กับนางลูกเลี้ยงจากภรรยาก็คือลูกติดแต่ถ้าพวกเจ้าไม่ได้สมสู่กับนางก็ไม่ได้เป็นความบาปใดๆแก่พวกเจ้าหมายความว่าไงอ่ะคือลูกติดของภรรยาถ้าสมมุติว่าไม่ได้ไม่ได้สมสู่กับภรรยาก็สมสู่กับลูกติดของภรรยาได้เหรอโอ้ โอ้พระเจ้ามันเออมันงงไปหมดแล้วเออและภรรยาของบุตรพวกเจ้าก็คือเมียของลูกก็ห้ามที่มาจากเชื้อสายของพวกเจ้าบุตรของพวกเจ้าที่มาจากเชื้อสายของพวกเจ้าคือยังไงถ้าเป็นเมียของลูกเลี้ยงไม่ได้มาจากเชื้อสายก็ได้เหรอและการที่พวกเจ้ารวมระหว่างหญิงสองพี่น้องไว้ด้วยกันนอกจากที่ได้ผ่านพ้นไปแล้วเท่านั้นแท้จริงอัลเลาะห์คือผู้ทรงอภัยผู้ทรงปราณีเสมออันนี้คืออะไรวะเนี่ยการที่พวกเจ้ารวมระหว่างหญิงสองพี่น้องไว้ด้วยกันงงหญิงเหล่านี้ได้แก่หญิงที่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเอาก็คือสรุปมาได้ดังนี้แหละนอกจากหญิงดังที่กล่าวมานี้แล้วหญิงที่เป็นที่ต้องห้ามในการที่ชายมุสลิมจะแต่งงานด้วยไม่ได้ซึ่งไม่ได้อยู่ในสายเลือดเดียวกันหรือเกิดในครอบครัวเดียวกันได้แก่หญิงอื่นๆที่มีสามีและครอบครัวแล้วและกำลังอยู่กินกับสามีอืมพระเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้อย่างชัดเจนในอัลกุรอานบัญญัติที่สี่สองสี่ว่านอกจากหญิงประเภทต่างๆที่อยู่ภายในบัญญัติสี่สองสองถึงสองสามแล้วหญิงอื่นที่ไม่ได้เป็นสายเลือดหรือเกิดในครอบครัวเดียวกันได้แก่หญิงที่เป็นทาสหรือหญิงที่ถูกจับมาเป็นเชลยศึกของสงครามหญิงสองประเภทนี้พระเจ้าทรงอนุมัติให้ชายมุสลิมมีเพศสัมพันธ์และหาความสุขสำราญทางเพศด้วยได้แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่พระองค์ทรงกำหนดไว้เท่านั้นนั่นคือการแต่งงานไม่มีทางเลือกอื่นใดมุสลิมชายไม่อาจจะถือกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของทาสหรือเจ้าของเชลยศึกหญิงมีสัมพันธเพศกับบรรดาหญิงเหล่านั้นได้โดยไม่แต่งงานนิกะอย่างสามีภรรยาได้ คือยังไงอ่ะก็ก็คือถ้าสมมุติว่าจะมีเพศสัมพันธ์กับหญิงที่เป็นทาสหรือเป็นเชลยศึกก็ต้องแต่งงานเหรองงละก็สรุปมันก็ต้องแต่งงานแล้วอยู่ๆมันมีนิกะเพิ่มขึ้นมานิกะอะไรบ่วงพูดดีๆอ้าวอันนี้มันไม่ใช่คำว่านิกะเหรออันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ยที่ผมไฮไลท์อยู่เนี่ยทำไมไม่อ่านจากคัมภีร์โดยตรงเอาก็ในนี้เขาพิมพ์มาก็ลองอ่านดูอ่านไหนลองดูคัมภีร์โดยตรง นี่เหรอสี่สองสี่ใช่ไหม สี่สองสี่ Also forbidden are married women except female captive in your possession. This is Allah commandment to you. Lawful to you are all beyond this, as long as you seek them with your wealth in a legal marriage, not in fornication. Give those you have consummate marriage with their due dowries. It is permissible to be mutually gracious regarding the said dowry. Surely Allah is all-knowing, all-wise. มันแปลว่าอะไรวะเนี่ยเอามันมีภาษาไทยให้ด้วยอะและบรรดาหญิงที่อยู่ในการปกครองของสามี นอกจากที่มือขวาของพวกเจ้าครอบครองเป็นบัญญัติของอัลเลาะห์ที่มีแก่พวกเจ้าและได้ถูกอนุมัติให้แก่พวกเจ้าที่นอกเหนือจากนั้นในการที่พวกเจ้าจะแสวงหามาด้วยทรัพย์ของพวกเจ้าในฐานะเป็นผู้แต่งงานมิใช่ในฐานะผู้ล่วงประเวณีดังนั้นหญิงใดที่พวกเจ้าเสพสุขด้วยนางจากบรรดาหญิงเหล่านั้นก็จงให้แก่พวกนางซึ่งสินตอบแทนแก่พวกนางตามที่มีกำหนดไว้และไม่เป็นบาปใดๆแก่พวกเจ้าในสิ่งที่พวกเจ้าต่างยินยอมกันในสิ่งนั้นซึ่งหลังจากที่มีกำหนดนั้นขึ้นแท้จริงอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาชาญคืออ่านเป็นภาษาไทยมันก็ยังงงอยู่ดีแต่เหมือนสรุปแล้วก็คือก็จะให้แต่งงานแหละไม่ใช่แบบว่าให้แบบข่มขืนได้อะเหมือนต้องแต่งงานนะอ่านแล้วมันสรุปแบบงงๆอ่ะ
ดูทรงแล้วพี่บ่วงอยากเปิดรถทัวร์รับบังจากทุกสารทิศ
หืม ผมก็แค่อ่านข้อความในอัลกุรอานอ่านไม่ได้เหรอ แต่ตรงนี้มันก็ตรงนะเนี่ยก็เหมือนเขาก๊อปมาวางเลยเนี่ยมันเหมือนเขาก๊อปมาวางนะมันก็ดูตรงนะมันไม่ได้แปลมั่วอะไรนะอ่านที่เป็นดับซีอัลกุรอานมีผู้รู้อธิบายไว้
บ่วงก็เป็นอาบังได้นะครับ หนวดเคราเอาเรื่องอยู่แต่ต้องไปขลิบตาอีกหน่อยครับ
What the fuck
ตาไปหน่อย
มันมันคือไงครับมันมันต่างจากอัลกุรอานปกติยังไงเออ มี Chat จี พี ที ตีความด้วยเหรอตีความว่าไงฮะ ขยายความอัลกุรอานสี่สองสี่อันนี้คือข้อความสี่สองสี่สรุปแล้วและหญิงที่แต่งงานแล้วก็ห้ามแก่พวกท่านเว้นแต่พวกนางที่กรรมสิทธิ์ของพวกท่านครอบครองจากสงครามนั่นคือสิ่งที่อัลเลาะห์ได้กำหนดไว้แก่พวกท่านและเป็นที่อนุมัติแก่พวกท่านหลังจากสิ่งดังกล่าว
ถ้าสาวที่บ่วงจีบสวยมากเป็นมุสลิมบ่วงต้องเข้ารีดและอดกินหมูต่อชีวิตบ่วงยอมสละไหม
โอ้ไม่ครับที่พวกท่านแสวงหาด้วยทรัพย์สินของพวกท่านเพื่อนำมาเป็นภรรยาไม่ใช่เพื่อการล่วงประเวณีเนี่ยก็คือสรุปแล้วคือเพื่อนำมาเป็นภรรยาไม่ใช่เพื่อการล่วงประเวณีก็ถูกแล้วก็คือต้องต้องแต่งงานด้วยปะขยายความบริบทของโองการโองการนี้ถูกประทานลงมาในบริบทของสงครามและการปฏิบัติต่อเชลยศึกโดยเฉพาะผู้หญิงหลังจากชัยชนะในสงครามซึ่งถือเป็นบริบทเฉพาะทางประวัติศาสตร์ของอิสลามยุคต้นในยุคโบราณผู้หญิงที่ถูกจับเป็นเชลยในสงครามมักจะตกอยู่ภายใต้การปกครองการครอบครองของผู้ชนะชาวอาหรับก่อนอิสลามมีระบบนี้เช่นกันและอิสลามได้เข้ามาจัดระเบียบเรื่องนี้โดยกำหนดสิทธิหน้าที่และขอบเขตอย่างชัดเจนรวมถึงการห้ามล่วงละเมิดเนี่ยก็ต้องห้ามล่วงละเมิดถูกแล้วความหมายของกรรมสิทธิ์ของพวกท่านครอบครองคำนี้หมายถึงหญิงที่ตกอยู่ในสถานะเป็นเชลยและอยู่ภายใต้การดูแลของมุสลิม
สรุปว่าหมูอร่อยกว่าเมียสินะเหยียดเพศหรือเปล่า
อิสลาม อืม อะไรวะเนี่ยก็ถ้าสมมุติว่าเขาจะให้ผมเข้าอิสลามผมก็ไม่เข้าผมก็เลิกกับเขาไงครับมันก็ไม่ได้เป็นเมียกันแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วเฮ้ยน้องสติดีปะเนี่ยอิสลามได้อนุญาตให้ชายมุสลิมมีความสัมพันธ์กับพวกนางได้ก็ต่อเมื่อพวกนางอยู่ในฐานะสิ่งที่มือขวาครอบครองหมายถึงเชลยที่ตกเป็นทรัพย์สินเอ้ยสิ่งที่มือขวาครอบครองหมายถึงเชลยที่ตกเป็นทรัพย์สินแล้วเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินความหมายนี้ต้องผ่านขั้นตอนที่เหมาะสมเช่นการรอระยะเวลาหนึ่งหลังจากการจับตัวเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ตั้งครรภ์โอ้นี่คือให้ความสำคัญกับการตั้งครรภ์เหรอห้ามกระทำความรุนแรงหรือบังคับโดยปราศจากความยินยอมก็คือห้ามข่มขืนคือถ้าสมมุติว่าผู้หญิงตกเป็นเชลยแล้วยอมก็มีเพศสัมพันธ์ได้แต่ว่าถ้าผู้หญิงไม่ยอมห้ามข่มขืนแต่ต้องย้ำว่าระบบเชลยในลักษณะนี้ไม่มีใช้ในยุคปัจจุบันและอิสลามไม่อนุญาตให้มุสลิมละเมิดสิทธิสตรีไม่ว่าภายใต้เงื่อนไขใดคือปัจจุบันเปลี่ยนไปแล้วอันนี้คืออ้างอิงจากเมื่อก่อนเหรอสถานภาพของผู้หญิงแต่งงานแล้วอายะระบุว่าหญิงที่แต่งงานแล้วถือเป็นฮารอมก็คือต้องห้ามสำหรับการแต่งงานกับชายอื่น
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ่วงทิ้งหญิงเพราะหมู
เอ้าไอเรื่องพวกนี้มันก็ต้องคุยกันก่อนจะทำความรู้จักแล้วคือไม่ใช่แบบใครที่ไหนมันแบบว่าไปทำความรู้จักกันสักพักแล้วเพิ่งมารู้มันก็แปลกๆว่าก่อนคุยกันนะน้องมันก็ต้องแบบคุยกันก่อนเนี่ยถ้าจะจีบจีบกันน่ะถ้าตรงนี้มันเป็นเงื่อนไขเว้นเสียแต่ในกรณีที่นางกลายเป็นเชลยและความสัมพันธ์เดิมของนางถือว่าถูกยุติซึ่งสะท้อนถึงบริบทเฉพาะในสงครามในอดีตข้อสรุปสำคัญไม่อนุญาตให้มีเพศสัมพันธ์กับหญิงที่แต่งงานแล้วยกเว้นในกรณีเฉพาะของเชลยศึกที่ถูกควบคุมดูแลในระบบของอิสลามยุคต้นอิสลามมีจุดประสงค์เพื่อควบคุมพฤติกรรมเดิมที่ไร้ขอบเขตและค่อยๆปรับให้มนุษย์พัฒนาสู่จริยธรรมที่สูงขึ้น
ละเมิดสิทธิในที่นี้นับอะไรบ้าง
ไม่รู้เหมือนกันฮะ บริบทนี้ไม่สามารถนำมาใช้ในยุคปัจจุบันโดยไม่มีเงื่อนไขหรือความเข้าใจที่ถูกต้องตามหลักวิชาการและความยุติธรรม หากคุณสนใจฉันสามารถยกคำอธิบายดัฟฟี่ของนักวิชาการอิสลามมาอธิบายเพิ่มเติมได้เอาสรุปแล้วก็คือสามารถมีเพศสัมพันธ์กับหญิงที่จับมาเป็นเชลยได้โดยที่ไม่ต้องแต่งงานนะแต่ว่าไอ้ประโยคสุดท้ายที่เขียนว่าเพื่อนำมาเป็นภรรยาไม่ใช่เพื่อการล่วงประเวณีมันไม่เห็นมีเขียนไว้ในนี้เลย ผมงงว่ะ ChatGPT มันไม่เห็นมีอธิบายไอ้ไอ้ตอนสุดท้ายเพิ่มว่าเพื่อนำมาเป็นภรรยาไอ้แบบเนี้ยมันมันงง มันงงแล้วว่าไอ้คำว่าเพื่อนำมาเป็นภรรยาเนี่ยคือเพื่อมีเซ็กอย่างเดียวหรือว่าคำว่าภรรยานี่คือต้องแบบมาแต่งงานด้วย พอใช้คำว่าภรรยาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคนตีความแล้ว แต่จริง ๆ แล้วคำว่าภรรยามันควรจะเป็นผู้หญิงที่มาแต่งงานด้วยปะอันนี้โดนแล้วนะครับบ่วงวิจารณ์ศาสนาจาก เอ ไอ เอ้าบ่วงไม่ใช่อิสลามอย่าสงสัยอะไรวะเนี่ย ตอนวิจารณ์ศาสนาก็บอกว่าเฮ้ยมึงรู้เยอะเหรอทำไมมึงไม่ไปหาข้อมูลก่อน
เข้าใจครับหมูทำหมูกรอบได้แต่แฟนทำเมียกรอบไม่ได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยม support บ่วง
พอไปหาข้อมูลก็บอกว่าห้ามวิจารณ์ เอ้าอะไรวะเนี่ย บ่วงต้องเป็นอิสลามก่อนค่ะเดี๋ยวบอกโอ้ยงั้นผมไม่รู้ต่อก็ได้ สงสัยก็ศึกษาได้เออสงสัยว่าควรจะศึกษาได้นะ ข้อมูลเท็จ เฮ้ย นี่ตะกี้คือจากเว็บอากูละอ่านแบบ official เลยที่เขาใช้กันทั่วโลกนี่ยังข้อมูลเท็จอีกเหรอ แล้วอันไหนมันข้อมูลจริงวะเนี่ย บางบวกพอดคาสต์บีบีบางบ่วง โอ้โห